เกี่ยวกับ subject pronouns และก็ object pronouns นะคะ ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนนะคะ pronouns นะคะ pronouns คือคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม หรือคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดู 2 ตัวแรกตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ Subject pronouns ค่ะ คือประธานสรรพนามนะคะ ส่วน object pronouns นะคะ คือกรรมสรรพนามนะคะ ซึ่งจะมีดังนี้นะคะ เอาเป็น subject pronouns ก่อนนะคะ จะมีอยู่ 7 ตัวด้วยกันนะคะ ทั้งประธานและกรรมนะคะ จะมี I นะคะที่แปลว่าฉัน you แปลว่าคุณหรือพวกคุณอาจจะหมายถึงคุณหนึ่งคนหรือพวกคุณหลายคนก็ได้นะคะ we นะคะแปลว่าพวกเราซึ่งต้องมีเรามีฉันอยู่ในนั้นด้วยนะคะ และมากกว่า 1 คนนะคะ ส่วน they หมายถึงพวกเขาหรือพวกมันนะคะ ใช้แทนคนหมายถึงพวกเขาคือคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรามี2คนขึ้นไปนะคะ ถ้าใช้แทนสัตว์สิ่งของสถานที่หลายอย่างจะมีความหมายแปลว่าพวกมันนะคะ เป็น2สิ่ง2อย่างขึ้นไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วน he แปลว่าเขาผู้ชายค่ะ หมายถึงเขาผู้ชาย1คนนะคะ ส่วน she ค่ะ หมายถึงเขาผู้หญิงหรือหล่อนนะคะ ใช้แทนผู้หญิง1คนนะคะ ส่วน it นะคะ แปลว่ามันใช้แทนสัตว์สิ่งของสถานที่1อย่างนะคะ ส่วน object pronouns ค่ะ ที่เป็นกรรมนะคะ ปกติแล้วถ้าประธานเป็น I นะคะ ถ้าเกิดกรรมจะอยู่ในตำแหน่งของกรรมในประโยคนะคะ เดี๋ยวจะสอนการดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าตัวไหนเป็นประธานของประโยค ตัวไหนเป็นกรรมของประโยคนะคะ กรรมของ I คือ me นะคะ me แปลว่าฉัน you ก็คือเป็นกรรมเหมือนกันนะคะ เขียนเหมือน subject เลย แปลว่าคุณหรือพวกคุณเช่นเดียวกันนะคะ us จะแปลว่าพวกเรานะคะ them พวกเขาพวกมันเช่นเดียวกันนะคะ ใช้แทนสัตว์สิ่งของสถานที่ หรือถ้าเป็นคนนะคะสองคนสองอย่างขึ้นไปนะคะ พวกเขาหรือพวกมัน him นะคะ เขาผู้ชายค่ะหนึ่งคน her เขาผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ส่วน it นะคะ มันเหมือนเดิมค่ะ สัตว์สิ่งของสถานที่หนึ่งอย่างนะคะเดี๋ยวมาดูว่าตัวไหนใช้อย่างไร Subject pronouns นะคะ คือประธานสรรพนามนะคะ ที่ทำหน้าที่แทนประธานที่เป็นคำนาม ที่เราเคยกล่าวไปแล้วก่อนหน้านะคะ โดยจะมีหลักการใช้ดังนี้ เดี๋ยวดู pattern ที่เป็นโครงสร้างของประโยคทั่ว ๆ ไปก่อนนะคะ นี่คือตัวนี้เลยค่ะ ในหนึ่งประโยคทั่วไปนะคะ จะประกอบด้วยประธานนะคะคือ subject verb นะคะคำกริยา แล้วก็ object คือกรรมนะคะ โดยส่วนมากแล้วกริยามักจะมีกรรมนะคะ แต่มันจะมีกริยาบางตัวที่ไม่ต้องการกรรม ก็คืออาจจะมีแค่ subject กับ verb ซึ่งก็จะถือว่าประโยคนั้นก็สมบูรณ์ได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่น อ่ะ A bird flies อันนี้ก็มีแค่ a bird ที่เป็น subject แล้วก็ flies เป็น verb ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยคหนึ่งประโยคที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะ fly อาจจะเป็นกริยาที่ไม่ต้องการกรรมก็ได้ อันนี้แล้วแต่กริยานะคะ ว่าตัวไหนต้องการกรรมหรือไม่ต้องการกรรม หรืออย่างเช่น people need food อ่ะ อันนี้จะมี people เป็น subject นะคะ มี need เป็น verb ซึ่ง need แปลว่าต้องการ และต้องการกรรมด้านหลังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกริยาคำว่า need นะคะ เลยต้องมีกรรมมารองรับด้วยนะคะอ่ะ ประโยคนี้ก็เลยจะมีทั้งประธานที่เป็น people need เป็นกริยา แล้วก็ food ที่มันเป็นกรรมของประโยคด้วยนะคะอ่ะจะมีกรรมหรือไม่มีกรรมขึ้นอยู่กับคำกริยานั้นๆนะคะ แต่ส่วนมากแล้วก็มักจะมีกรรมด้วยนะคะอ่ะอันนี้เป็นตำแหน่งของ subject verb แล้วก็ object นะคะอ่ะไปดูแผ่นต่อไปค่ะอันนี้เป็นการอธิบายใช้เพิ่มเติมเหมือนที่อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ I แปลว่าฉันนะคะ ใช้แทนตัวเอง you คุณหรือพวกคุณนะคะ ใช้แทนตัวคู่สนทนาที่เราคุยด้วยนะคะ อาจจะเป็นหมายถึงคุณหนึ่งคน หรือพวกคุณหลายคนก็ได้นะคะ ส่วน we แปลว่าพวกเรานะคะ ใช้แทนตัวของผู้พูดเองและเพื่อนนะคะ ก็คือมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เป็นเพื่อนๆและฉันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วน they นะคะ ส่วน they นะคะ แปลว่าพวกเขาหรือพวกมันใช้แทนกลุ่มคนที่มีตั้งแต่2คนขึ้นไปจะมีความหมายแปลว่าพวกเขานะคะ ส่วนถ้าเกิดเราจะใช้แทนสัตว์สิ่งของสถานที่ก็ต้องเป็นสิ่งที่มี2อย่างขึ้นไปเช่นเดียวกันนะคะ จะมีความหมายแปลว่าพวกมันนะคะ ส่วน he ค่ะ แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ ใช้แทนบุคคลหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นผู้ชายนะคะส่วน she อ่ะแปลว่าเขาผู้หญิงหรือหล่อนนะคะ ใช้แทนคนหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ส่วน it นะคะ แปลว่ามันนะคะ ใช้แทนสัตว์สิ่งของสถานที่อื่นๆที่มีหนึ่งอย่างนะคะ ที่เป็นเอกพจน์นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะอ่ะอย่างเช่น อันนี้จะเป็นตำแหน่งของ subject pronouns ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะตัวแรกค่ะ I อันนี้ขึ้นต้นประโยคนะคะทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนะคะ I am from Thailand อ่ะ I ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ แปลว่าฉัน ประโยคที่2ค่ะ you like dogs นะคะ อันนี้ you ก็ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเช่นเดียวกันค่ะ คุณชอบสุนัข ประโยคที่ 3 ค่ะ Kate and I love cats อ่ะ Kate and I เป็นการกล่าวในครั้งแรกนะคะ Kate และฉัน ทีนี้พอเรากล่าวรอบที่2อ่ะ มี Kate มีแล้วก็มีฉันด้วย ถ้ามี and I ด้วยนะคะ หมายถึง we ก็คือพวกเรานะคะ เราจะเปลี่ยนจาก Kate and I เป็น we นะคะ เป็น we have three cats ประโยคที่ 4 ค่ะ Sarah and Rob are from Canada อ่ะ เป็นชื่อคนสองคนนะคะ Sarah แล้วก็ Rob นะคะ อันนี้เป็นสองคนที่ไม่เกี่ยวกับเราและไม่มี I นะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ we เหมือนข้อที่ 3 ไม่ได้ จะต้องใช้เป็น they ค่ะ Their roommates นะคะ they ในที่นี้ก็คือหมายถึง Sarah and Rob นั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ Sam has a new robot อ่ะ Sam เป็นชื่อของคนหนึ่งคนนะคะ ซึ่งเป็นชื่อของผู้ชาย พอเรากล่าวรอบที่ 2 เราจะเปลี่ยนจาก Sam เป็น he นะคะ He loves robots. ต่อไปค่ะ Kate is friendly อ่ะ Kate ก็คือเป็นชื่อคนที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ พอเรากล่าวรอบที่ 2 เราจะเปลี่ยนจาก Kate เป็น she นะคะ เป็น She is my friend. ต่อไปค่ะ A dog is cute อ่ะ a dog ก็คือสุนัขหนึ่งตัวนะคะ ถ้ากล่าวรอบที่ 2 เราจะเปลี่ยนจาก a dog เป็น it นะคะ It is sleeping. ทำไมเราถึงจะต้องใช้ที่เป็นประธานสรรพนาม ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะไม่พูดคำนามหรือชื่อคนเดิมๆซ้ำๆนะคะ จะใช้เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงในการกล่าวถึงคำนามตัวเดิมซ้ำๆนะคะ เป็นการหลีกเลี่ยงนะคะ และมักจะใช้เป็นประธานสรรพนามพวกนี้นะคะ มันจะง่ายต่อการสื่อสารมากกว่านะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูกรรมค่ะ ต่อไปเป็น object pronouns นะคะ ก็คือกรรมสรรพนามที่ทำหน้าที่แทนคำนามเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นกรรมของประโยคนะคะ ก็คือเหมือนเดิม กรรมของประโยคนะคะ กรรม ก็คือมี people เป็น subject need เป็น verb แล้วก็กรรมจะอยู่ท้ายกริยาอยู่ด้านหลังกริยานะคะ เป็นกรรมของกริยา หรือจะเป็นกรรมของ preposition ก็ได้นะคะ อย่างเช่น A leaf is falling to ก็จะมี to เป็น prep นะคะ the ground ก็จะเป็นคำนามที่เป็นกรรมได้เช่นเดียวกันนะคะ กรรมจะอยู่หลัง verb นะคะ เป็นกรรมของ verb กับกรรมของ preposition นะคะอ่ะต่อจากเมื่อกี้เลยอ่ะ me นะคะ ถ้าเป็นกรรมนะคะ เราจะใช้ me ที่แปลว่าฉันนะคะ you นะคะ ใช้แทนคุณหรือพวกคุณเหมือนเดิมค่ะ us พวกเราคือต้องมีฉันด้วยนะคะ them เหมือนเดิมค่ะ พวกเขาหรือพวกมันนะคะ ใช้แทนคนสองคนขึ้นไป หรือสถานที่สัตว์สิ่งของสองอย่างขึ้นไปนะคะ him เหมือนเดิมค่ะ เขาผู้ชายหนึ่งคนนะคะ her เขาผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ it มันหรือว่าใช้แทนสัตว์สิ่งของสถานที่หนึ่งอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ You love me อ่ะ สังเกตว่าตรงนี้มี you เป็น subject love เป็น verb ส่วน me ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ เป็นกรรมของกริยา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ใช้ I นะคะ แต่เราจะใช้ me หรือประโยคที่ 2 ค่ะ I love you อ่ะ you ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ทำหน้าที่เป็นกรรมของ love นะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ I saw him yesterday อ่ะ อันนี้มี I เป็น subject มี saw เป็น verb นะคะ ส่วน him ตรงนี้เป็นกรรมนะคะ ที่หมายถึงเขาผู้ชาย ต่อไป You met her at the party last night อ่ะ อันนี้มี you เป็น subject มี met เป็น verb แล้วก็ her นะคะ เป็นกรรมของ met นะคะ หมายถึงเขาผู้หญิงหรือหล่อนหนึ่งคนนะคะ ต่อไปค่ะ These are my toys. I like them very much อ่ะ จากประโยคหน้านะคะ เหล่านี้คือของเล่นของฉัน ซึ่งของเล่นหลายชิ้นหลายอย่างนะคะอ่ะ I like them them ในที่นี้ก็คือหมายถึง toys ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ คือฉันชอบพวกมันมากๆ ต่อไปค่ะ Do you want to come with us? อ่ะ อันนี้ก็เป็นกรรมเหมือนกัน แต่เป็นกรรมของ prep with นะคะ ก็คือคุณอยากจะมากับพวกเราไหม This is my new bag. I bought it yesterday. อ่ะ นี่คือกระเป๋าใบใหม่ของฉัน ฉันซื้อมัน อ่ะ it ในที่นี้ก็คือกล่าวถึง a new bag ที่เราซื้อมาเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการใช้ subject pronouns กับ object pronouns นะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวไป